คุณนิ้งค่ะ
ค่ะลูก
มาใส่ชุดนักเรียนค่ะ
น้องกัสใส่ชุดนักเรียนกับครูนิ้งเหรอ โอเค น่ารักจัง ยังใส่ได้อยู่ไหมอ่ะ
ได้อยู่
น่ารักเชียร์ใส่ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กระโปรงกระโปรงลอยแล้วค่ะ
น่ารักเชียว
ค่ะครูค่ะครูนิ้งครูฟ้า
สวัสดีค่ะ
แค่ดูเต็มแขนเลยครับ
สี่
แล้วตูดเลย
เราไม่จด
ทำไม
เธอหรอกเราจดของสเกลดาวอยู่เนี่ย
อ่ะบอกกันเสร็จยังคุณนิ้งจะเช็คชื่อแล้วเร็ว
เจ็ดสี่เก้ายัง
เสร็จยังคะ
ครูนิ้งยังค่ะ
เอาก็จะเช็คชื่อแล้ว ได้เวลาเรียนแล้ว
สี่เก้าแป๊บนึง
เอาให้อีกหนึ่งนาทีค่ะเร็ว
ไม่ใช่เจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เก้า
อะไรอ่ะ
เจ็ดสี่หกเจ็ดสี่อะไรนะ
เก้าเก้าเก้า
เจ็ดสี่เก้าสวัสดีค่ะครูนิ้งครูฟ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูนิ้ง
แดงด้วย